สวัสดีครับพบกันที่ช่อง slaoball กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ดึงกลับพรีเมียร์ลีกสเปอร์ต่อสายหาบาร์เซโลนาหวังซิลเดปายสปอร์ตสื่อกีฬาแคว้นกาตาลุนยาระบุสเปอร์ติดต่อไปหาบาร์เซโลนาเกี่ยวกับการขอดึงเมอร์ฟิสเดปายมาเสริมแกร่ง โดยว่ากันว่าอาซูกราน่าพร้อมโละเขาหากได้ค่าตัวสัก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์ติดต่อไปหาบาร์เซโลนาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะขอดึงเมอร์ฟิสเดปายปีกชาวดัตช์มาร่วมทัพตามรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังแคว้นกาตาลุนยาเดอปายเพิ่งย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยสัญญาที่มีระยะเวลา สอง ปี พร้อมจบฤดูกาลแรกกับทีมด้วยผลงาน สิบสอง ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัด ซึ่งก็มีทั้งคนที่มองว่าผลงานของเขาน่าประทับใจแล้ว และกลุ่มที่คิดว่าเขาเล่นได้ต่ำกว่าความคาดหวังที่ตั้งเอาไว้ เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเล่นได้โดดเด่นกับโอลิมปิกลียงมาแทบจะตลอด สปอร์ตเสริมว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะขายเดอปายด้วยหากได้ข้อเสนอราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตอนนี้แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้รับการการันตีว่าจะเป็นแกนหลักของทีมในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าบรรทัดแม้ว่าบรรดาสตาฟโค้ชจะชอบฝีเท้าของเขาในระดับหนึ่งก็ตามเอาละครับ มารอลุ้นกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง slaoball ของเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ